ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับผมมามื้อนี้ลุงบิมพามาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่อยู่สวนทางพี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่สวนทางพี่โอ้ <coughs> มาพี่น้องมานะครับเป็ดน้อยนะครับผมกำลังใหญ่เลยนะครับ อยู่คอกนี่มีหลายรุ่นเลยนะครับผม เป็ดนี่ <laughs> หลายคักนะครับผมอยู่คอกนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็ดมีเป็ดมีไก่นะครับผม มีเป็ดมีไก่เดี๋ยวน้องบิมพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นแม่หนึ่งนะครับผมทั้งพุ่นอีกแม่หนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับสองชุดแล้วสองรุ่นแล้วนะครับ อยู่ข้างในนี่ก็มีนะครับผมเป็ดน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> เป็ดน้อยนะครับผม โอ้คอกนี่หลายตัวเลยนะครับผม ไก่ไก่พันธุ์ก็มีไก่บ้านก็มีนะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นไก่เนื้อนะครับ ที่เลี้ยงไว้เนาะนะครับ คนในแคมป์นี่แหละครับผมเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้เป็นไก่พันธุ์นะครับผมตัวนั้นไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ส่วนหนึ่งพี่เป็ดไก่ <laughs> หลายเลยนะครับผมเป็ดไก่นี่หลายเด้อพี่น้องเด้อโอ้อยู่แคมป์นี่บ่ต้องอดนะครับผมแคมป์คนงาน คนไทยในอิสราเอลนะครับผมคันมาตกอยู่แคมป์นี่โอ้บ่ต้องบ่ต้องห่วงนะครับผมการอยู่การกิน นี่เป็นชุดหนึ่งนะครับผมเป็นชุดใหญ่ที่ออกมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคอกนี้นะครับผมตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดใหญ่แล้วชุดนี้ชุดใหญ่รองลงมาก็น่าจะเป็นคอกสองคอกนี่แหละครับรองลงมานะครับ น่าจะเป็นสองคอกนี้เด้อพี่น้องเด้อรองลงมาแล้วก็อยู่ในคอกนั่นในคอกน้อยอีกชุดน้อยอีกคอกหนึ่งนะครับนะครับผมเป็ดไก่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอย่างหลายนะครับ ถ้าคนไทยมาใหม่ คนไทยมาใหม่มาตกอยู่แคมป์นี่นี่สบายเลยนะครับผม <laughs> มาตกอยู่แคมป์หนุ่มบิมโอ้สบายนะครับผมการอยู่การกินนะครับสำบายในเรื่องการอยู่การกินนะพี่น้องเด้อนะครับงานก็พอเฮ็ดอยู่นะครับงานก็พอเฮ็ดอยู่บ่ค่อยหนักดอกครับงานก็ได้เป็นหยังคือว่าสบายแต่การอยู่การกินนะครับผมเงินเงินได้อยู่ได้ปานกลางนะครับผมนะครับเงินจะได้อยู่ประมาณปานกลางนะครับผมบ่ได้หลายเกินไปบ่ได้น้อยเกินไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ปานกลางเลยนะครับคนอื่นเขาได้แปดเก้าหมื่นโอ้ <laughs> เพิ่นก็ตกบ่งดีแท้นะครับผม <laughs> นะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะครับผมดวงดีก็ตกบ่งดีดวงบ่ดีก็ตกหม้องบ่ดีก็มีนะครับผมอิสราเอลมันบ่ได้สวยหรูนะครับคือจั่งวาดฝันไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนใหม่นะครับผมเฮ็ดหม้องใดก็ดีเบิดนะครับผมงานการนะครับงานการดีเบิดเลยนะครับได้เงินคือกันแต่ว่าได้น้อยได้หลายต่างกันแค่นั้นเองนะครับขึ้นที่อยู่ที่ว่าเราสิเก็บได้บ่คนได้หลายเก็บบ่ได้ก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เว้าสู่กันฟังนะครับผมเป็นหยังคือว่าหนุ่มบิมอยู่หม้องนี้การอยู่การกินดีนะครับผมนะครับที่หลายๆคลิปนะครับผมที่หนุ่มบิมถ่ายให้เบิ่งนะครับผมมันมีของอยู่ของกินหลายเลยนะครับผมวัตถุดิบวัตถุดิบในแคมป์นี่หลายบ่ค่อยได้ซื้อเลยพี่น้องเด้อคันได้อยู่ได้กินแท้ๆนะครับผมมีมีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับอยู่ในแคมป์เลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะครับผมมีเป็ดมีไก่แค่นี้ผมก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับผมผักก็ปลูกไว้มะละกอมีนะครับผมมะเขือเทศเอาอยู่ในสวนเลยครับผม <laughs> เพราะว่านายจ้างหนุ่มบิมเพิ่นปลูกมะเขือเทศขายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อหลักๆเลยก็พาไปเบิ่งนี่แหละครับวัตถุดิบของเราอยู่ในคอกนะครับผมวัตถุดิบคันอยากกินเป็ดกินไก่นี่โอ้บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับผมเลี้ยงไว้กินนะครับผมเลี้ยงไว้ขายนะครับคันผู้ใดสนใจนะครับผมคนไทยในอิสราเอลผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอยู่ทางใดอยู่ภาคใดอยู่โซนใดอยู่โมชาบใดเด้อพี่น้องเด้อสอบถามกันมาได้นะครับผมขายจั่งใดราคาจั่งใดนะครับสอบถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็ดไก่นี่โอ้โซนทางพี่หลายเลยนะครับผมนะครับ โซนหนึ่งพี่หลายนะครับผมส่วนของหนุ่มบิม ก็มีประมาณสิบกว่าตัวนะครับที่หนุ่มบิมเลี้ยงไว้ นะครับแล้วก็ กำลังกกไข่อีกนะครับผม แล้วก็กำลังไข่อีกนะครับอาจจะ ไล่ๆกันมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมคิดว่าหน้าหนาวมัน มันกกไข่บ่ค่อยได้นะครับผม ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ กกไข่ก็น่าจะ จะได้ได้แหน่บ่ได้แหน่ก็ลองปล่อยให้เขากกไปนะครับผม เออหลายครับพี่น้องโซนทั้งพี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง สะอ่อนนะครับผม เป็ดนี่หลายคอกเลยนะครับผม หลายแม่เลยที่เขาบอกออกมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ วัตถุดิบ <laughs> หลายเลยนะครับผมอยากกินเป็ดกินไก่นะครับเป็ดไก่นี่มีหลายนะครับอยู่แคมป์นี้ เป็ดก็ขายไก่ก็ขายเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดสนใจอยากซื้อ นะครับคนไทยในอิสราเอลนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพูดเล่นน้ำตามๆอยู่พี่น้องครับผม อ่างน้ำเขาคุณ สะอาดนะครับผม เป็ดอยู่นี่สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ มีน้ำให้เล่นนะครับผมคลายเครียด ตัวไว้ นะครับ คันเขาได้เล่นน้ำเล่นท่าเขามันก็ใหญ่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สบายเลยนะครับผม นะครับกลับมาพามาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้ออยู่โอ้คันผู้ใดตกแคมป์ อยู่แคมป์นี่บ่อึดบ่อยากนะครับผมของอยู่ของกิน แต่ว่าส่วนหลายคันมาถึกว่า ส่วนหลายเขาก็ บ่ได้คิดว่าของอยู่ของกินมันจะมีนะครับผมมีมีกับ เพิ่นก็ย้ายหนีคือเก่าคันเพิ่นได้หม้องเงินหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ แต่หนุ่มบีมก็อยู่นี่ได้ปีกว่าจะสองปีแล้ว นะครับผม ผมก็คิดว่าอยู่ได้อยู่ เพราะว่าของอยู่ของกินผมบ่ค่อยได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้ออยากกินเป็ดก็เอาเป็ดไปฆ่านะครับ อยากกินไก่ก็มีไก่ไปฆ่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับซื้อแต่หมู ซื้อแต่หมูแต่เนื้อ นะครับผักก็บ่ค่อยได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ <laughs> เล่าสู่กันฟังครับพี่น้องครับ ครับผมมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมครับผมสวัสดีครับ